สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวหนองปลาตองพาเลาะ ตอนนี้พาพี่พาน้องมา ที่ตลาดสดวารินชำราบพี่น้อง มาหาเลาะซื้อปลาพี่น้อง นี่โซนนี้ก็สิเป็นโซนตลาดขายปลา ปลาก็พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังมาส่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งพี่น้อง ตีหนึ่ง บรรยากาศรอบๆโซนนี้เป็นตลาดขายปลานี่ทางหน้าที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นหมวดปลาเสี่ยมปลานางก็มีปลาปลาช่อนนากำลังมาส่งพี่น้อง ตลาดสดวารินชำราบ เทศบาลหนึ่ง บรรยากาศตอนตีหนึ่งพี่น้องมีปลาลดแม่ค้ากำลังลงของเตรียมจัดของปลาหลายคักพี่น้องปลาเนื้ออ่อนอันนี้คือปลาลดโลละร้อยแปดสิบห้ารุ่น
เลือกให้เด้อ
ปลาช่อนนา
เจ็ดโล สองโล
กุ้ง หอย เขียด ปลาเสื่อม ปลาหลายหลายพี่น้องพู้นน่ะปลา
เยี่ยมหน่อย
ปลาโลด
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบบ่
น่าจะแม่น
ฮะ ปลาปลาเทียบตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้โอ้ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
ฮะ
ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบอันนี้ใหญ่
บ่ง่ายบ่
ค่ะตัวนี้จังร้อยสี่ ร้อยสี่ร้อยเจ็ดนี่ร้อยสห้า ก็นางหน่อยร้อยสามสิบ
ตัวไหนร้อยก็หาผมคือว่าร้อยยี่
นั่นละสิ ฮะ
ตาผมคือว่าร้อยยี่วะ ตาคือว่าร้อยยี่
ร้อยยี่เว้ยแล้วซื้อมาบ่
ฮะ
แม่ค้าพ่อค้ากำลัง อั่น เตรียมลงของ จัดสถานที่ ทางนี้จะเป็นโซน ขายผัก มีทั้งขายปลีกและขายส่ง ปลาช่อนนา ผัก โอ้ ผักงามงาม กะหล่ำ บักเขือ บักแตง พริก
ตลาดวาริน สุขาภิบาล
อืม อืม พริก ทางนี้จะเป็นโซน ผัก โอ้เต็มรถเลย ทางนั้นกำลังขึ้นผัก ตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบพี่น้องเด้อ นี่
เท่าไหร่ครับ
ถุงละแปดสิบค่ะ
ถุงละแปดสิบครับ
ถุงละแปดสิบบาท
สีเมือง สิบกิโล
ก็ได้นะครับ
ตลาดผัก ทุกอย่างสิบบาทว่าซั่น อ่า ทุกอย่างสิบบาทพี่น้องผัก ผักถูกอยู่นะนี่ โอ้ย ผักหลายคักโพดโพ ทุกอย่างสิบบาท ผักกาด
อย่างเดียว
กับเบิ่งอย่างอื่นนำเด้อ ไปไว้ถ้าผัด
อืมมันไม่ใช่ นี่บ่ เอาวะแต่มันเป็นยี่สิบ
อย่างสิบบาท อืม ผักกาด อืม ตลาดเช้า ที่วารินชำราบพี่น้อง ผู้ใดอยากมาหาซื้อผัก ถูก มีทั้งขายส่งและขายปลีก กำลังมาพ่อค้าแม่ค้ากำลังเตรียม โอ้ย ยาวไปฮอดพู้นพี่น้อง พู้น ทางพู้นก็มี อืม เป็นโซนขายหอย หอย หอยพี่น้อง หอยเชอรี่ หอย เป็นโซนขายไก่ ไก่กับหมู ขายไข่ โอ้ มีขายทุกอย่างเลยพี่น้อง ใครอยากมาก็มาเด้อที่ ตลาดเทศบาลเมืองวารินชำราบพี่น้อง ช่วงประมาณ เที่ยงคืนแม่ค้าก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง